หาถึงกว่าจะไปถึงลูกชายเราบ่ายสอง
อันนั้นนั่น
เหรอประมาณนั้นไหม
ประมาณนั้น
ลูกชายเรามีอาหารถึงบ่ายสองไหมพ่อ
เยอะแยะไปมาม่ามันตั้ง
เหรอ
เกือบสิบห่อ
กล้วยก็สองสามลูกใช่ไหม
สามลูก หมูก็ทั้งก็มี
เออ
น้ำก็สามถัง
อืม
ซอยคือสิยินสมัยแต่กี้
เมียน
บ้านโบราณข้างข้างบ้านใหม่
สวยเนี่ย แต่มันก็มาง่ายดีเนาะพ่อเนาะ
แม่นมาง่าย
มันบ่ได้มายากอิหยังเลย
แคบแค่ซอยนี้ซอยเดียวนี่แหละ
ยายแหววจ่มให้ยายเฒ่าเห็นยายเฒ่าโพสต์ว่าบ่เอิ้น
ว่า อ๋อ
ยายเฒ่าว่าเกรงใจแบบมันไกลอิหยังซี้นะก็เลยว่าอั่นเลาก็เที่ยวไปเรื่อยๆของเลาแม่นบ่กับผัวเลาเลาว่าเลาไปออกบ่อยเลาว่าจั่งซี้ <laughs> จ่มให้แม่ยายเฒ่าบ่อยากรบกวนแม่ยายเฒ่าว่า ยายแหววเลาบ่รบกวนอิหยังนะคนเรามันก็คิดบ่คือกันเนาะบางเที่ยก็เลย
ก็อยากให้เขามาอยู่นั่นแหละ แฮ่งเกรงใจเฉยเฉย
เออยายเฒ่าเลาเป็นคนจั่งซี้แม่นบ่
แม่น มันบ่ได้ติดต่อกันโดนแล้วเนาะ
อืมมีแต่ทักกันทางผ่าน Facebook อิหยังทักทายกันซื่อซื่อ
พี่แหวว พี่แหวว
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เพิ่นบ่ เพิ่นบ่อึดเงินแม่นบ่เพิ่นบ่มีลูกแม่นบ่เพิ่นก็ไปเราเป็นหมู่ใน Facebook เพิ่นนั่นไปเที่ยวทุกอาทิตย์เลยนะ
อยากไปไสก็ไป
แม่นเอาพี่สาไปนำอั่นหมู่ข้างข้างที่เลาอยู่นิชินนำหมู่เราเก่าอะเดี๋ยวนี้แต่กี้
เลี้ยวซ้าย
เออฮอดหม้องกูก็สิเลี้ยวนี่แหละอย่าบอกกูดู๋หลายเออบ่แม่นกูบ่ได้เป็นคนขับเลี้ยวซ้ายไปไสอะไฟแดงข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า